ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง ลูกมาใหม่อีกผู้หนึ่ง วางอาทิตย์ก่อนนั่นกับผู้หนึ่งมีงานก็เลยลงไปก็เลยให้ มิกนี่ขึ้นมาซอยงานแม่ มาจากบ้านปู่บ้านย่าพุ่นละทั้ง ตะการพุ่นละค่ะ สายเลือดตะการ คนดีสีตะการพุ่นละ มื้อแลงสิไปลำหนองบัวลำภู หรือบ้านนากลางนี่ล่ะก็เลยให้ลูกมาเป่าแคนให้เอาบักหลาขึ้นแคนให้ เตย ทั้งสั่นทั้งรองได้แล้วค่ะเหลือทั้งเตย ฝากให้ลูกเขาฝากเสียงแคนไว้
ลำลำใส่ไหม ลำใส่ไหม
โอ้ยจังว่าพี่หมอลำจังว่าพี่หมอลำคันเลี้ยวเห็นหน้าคันเลี้ยวเห็นหน้า เขามาเจ้าเป็นเมินเป็นเบินละเปิ้นละเปิ้นละเปิ้นเมินยายบุญสวงคิดว่าเสียเอินละยานเพิ่นละบ่ขานขันหน้าจะมาเห็นหน้าขันหน้าจะมาเห็นหน้าขันมาเห็นหูมาเห็นตามาเห็นคิ้วคือเสียนหมอลำเวียนอยากได้ ไปให้อีแม่แยงโอ้ยพี่หมอลำจังว่าพี่หมอลำเจ้าอย่าปลูกมาเกียงมาเฮียงต้นหมากกระเดา เฮียงต้นหมากกระเดา เฮียงต้นหมากกระเจ้าผักกระเดามันบ่มีคมยาสิลมทอมเมืองเมืองยาตีทะแรงลมเอาต้มมาปั้นหูบางปั้นหูบสร้างสโนสโนสโนก็ได้ใจอายหากบ่น้ำขันแม่นพีอยากลำเอาเงินหมื่นมาขอเงินบ่พอเจ็บคันอยากกันก็เด้อเด้อทางใด ขันพ่อพ่อเอาใด แนวใดค่อยบ่ว่าลงสัญญาเถิดนา ปีหน้าจังแต่งดองก็นั่นละนานวลในนาละนาก่อนคำนี้นาไปขี่เสนาให้แน่เด้อเจ้า เขาบอกว่าคุณมีเมียเขาบอกว่าคุณมีเมียใช่ไหมไอ้เฮียพ่อหนุ่มปากหวานมีเมียมาแล้วแต่นานมีเมียมาแล้วแต่นานอยู่จนหลายบ้านฉันไม่ขอเกี่ยวหลายบ้าน หลายบ้านแต่จนหัวล้านฉันไม่ขอเกี่ย ฉันไม่แลเหลียวผู้ชายมีเมีย แลเหลียวดอกผู้ชายมีเมียอย่าหลอกฉันเลยเฮียอย่าหลอกฉันเลยเฮียมีลูกมีเมียกันมากี่โล ถ้าทางของคุณใหญ่โต ถ้าทางของคุณใหญ่โตใส่ชุดจิโกนั้นไม่ยอมแก่ชุดจิโกคุณไม่ยอมแก่เห็นมาแล้วแม่พ่อตัวบอกกายแล้วแม่พ่อตัวบอกกายปากหวานหวานคืออายหวานหวานคือเจ้าหาแต่ความมาเว้าใส่เห็นแม่ยิ่งเจ้าเราอยู่บ่ได้บ่ได้ไว้บ่ได้บ่ได้สินำไม่แม่นสุไลสันบ่ละหาคนงามนี่นา ละนานวลในนี่นา หางตาซ้อนแลซ้อนลำหางตาซ้อนแลซ้อนลำมักผู้ฟังลำบ่หานมักผู้ฟังลำบ่หานเบาบ่หานเว้าบ่หานเว้า
คุยกันรอด
บัดนี้ ลูกต้อง เอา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 ตามที่ตัวถนัดดูเดี๋ยวแม่สิเปลี่ยนเปลี่ยนไล่ไล่เตยมันลงมาให้ อันนี้ละบาดแม่สิเปลี่ยนเตละเต้นเตละเต้นตีตีตี เอาขึ้น เอาขึ้นไปเรื่อยๆนี่แหละเปลี่ยนออกจากแดนแก ดินตีตีลิตีตีนตีนตีเลตีนตีเลตีนตีนเอา เอาไล่เก่าตัวดูบัน เออเล่นเต้นเล่นเล่นกับตัวเดียวกันละแต่ว่าหันหัวมันลง มันมันสิทุ่มมันสิมวนมันสิได้เป็นสองไล่เลยแบบนี้ ที่ที่ที่อยู่ในจัง จังหวะทางเตยของแม่น่ะที่ที่บักมันมันเป่าเตยให้แม่อยู่ในสุด อ่า สะพานทองน่ะนั่นล่ะไอ้นั่นล่ะได้ได้เป็นด็อกเตอร์แล้วเดี๋ยวนี้ที่มาที่มาปีเทอมสองปีมันสิมาอยู่ปีปีละสองเดือน นี่ล่ะแม่เปลี่ยนเสียงไล่เตยให้มันได้จากพ่อเลี่ยม พ่อเลี่ยมแล้วพอสมพรบุญหารแล้วก็พ่อเมฆดวงตะปะ แม่สิเปลี่ยนไล่เตยให้ข้าเจ้ามันก็เลยเป็นมาตรฐานไปเลยมันก็เลยเป็นได้สองไล่เลยไล่ของตัวเอาเอาไล่ของตัวขึ้นมาดู เตะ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  อาบานนี้แม่บอกว่าจังไดว่าหันแม่บอกว่า เอาแม่บอกไว้หันหัวมันเอาตัวหันลงดู มา ตีแต่ละตีแต่ละตีแต่ลีเล่นเต้นนี่แหละเนี่ยมันกินใจ สอนสามเถื่อ เออ เออ มันบ่มันบ่คือหมู่ดอกไล่แค้นมาแต่อุบลจังหวัดอุบลบ่คือหมู่ มาเบิ่งเนี่ยเขาเจ้าเป่าอยู่คือจังสักตายนี่บางเทื่อบางเตยบ่ถึงลุดหน้าลุดหลัง ลางเทื่อแม่จนสิเป็นโรคประสาท ลมก็บ่หลายคือแต่กี้แต่กี้ห่วยแม่เอามัน ดึงหมอแคนเซ่ลงหาหลายคนเลยเด้แม่บ่ลงจักเทื่อนะ เตยนะ มึงมึงคืออยากลวงแท้มึงคือดึงบ่อยู่แม่เอาเสียงลำบ่มีลงแล้วบ่ได้หันใจได้จนว่าดังปูดปูดพู้นแหล้วมึงตายว่ะ มันมันบ่คือกันผู้ลางคนก็ได้มาแต่แต่แง่นึงได้มาแต่ทางพุทธไทยสงฆ์ผู้ลางคนก็ได้มาแต่ชัยภูมิ ส่วนมากสิเอาอยู่ขอนแก่นเนี่ย บัดนี้อุบลอุดรเฮานี่ มันสิมีสองไร่เท่านี้ ไร่อุบลคือคือคือตัวว่าคันได้เป่าให้แม่ฟังแม่บอกว่าระวังเด้อลูกเสียงแค้นช่างเตยจังหวะมาจากทาง อ่าอำนาจเจริญมาจาก <laughs> ทางอันนี้มันอยากเป็น มันมันอยากแม่ว่าจังไดคือมันมันมันดึงบ่อยู่อันนี้ล่ะเป็นเป็นเสียงแค้นบ้านนี้ของแม่มาสิ โอ้ยคันแม่น มันมีอยู่ดอกลูกอยู่ใน YouTube เสียงแค้นนั่นจังหวะเตยแม่ที่ว่าที่แม่เตยใส่แล้วก็ล่ำมันสะพานทองพี่น้องไทยลาวแล้วแม่ก็มาเตย เตยแบบสามสามวรรคเอารวมกันเลยเตยเม็ดเล่เลยมันเตยยาวเลยนะมันก็เลยเลยได้ฟังเลยได้เต็มเนื้อหาสาระมันได้เต็มอิ่มเลย ผู้ใดไปไป ประกวดอยู่ไสมีแต่เสียงแค้นทั้งเตยแม่สนั่นหวั่นไหวเสียงอัน ล่ำพร้อมก่อนล่ำพร้อม แม่ก็ดีใจเลย มันมันคล้ายๆกันกับเขาประกวดเพลงแล้วเขาเอาของพุ่มพวงดวงจันทร์ไปจังซี่นะ บ่แม่นว่าสิไปผู้ใดก็ถามว่าเจ้า เจ้าได้ยินเขาเอาของเจ้าไปประกวดเรื่องตัวมันดีมันแตกออกแม่แพ้ลูกไปมันก็ถ้าเขาบ่ ถ้าเขาบ่สืบสานสิเอามาแต่ใส่บัตรมันก็ดับ แม่บ่ได้เสียใจเด้ทั้งตันทั้งรองทั้งหยังไปเอาไปได้เอาไปเลยแต่ว่า
มา
คันบ่เข้าคันบ่เข้าใจความหมายมันนั่นนี่อันนี้เขาเอิ้นหยังจังซี่นะ คันบ่บ่เข้าใจกับความหมายของมันน่ะให้โทรถามแม่ไปไปไปลำแม่ก็บอก
ไปหายามัน ไปเขากล้องมัน
โทรถามแม่ได้แม่อนุญาต บ่ให้ย้านไปจังซี่เห็นแม่จังซี่ยุบยวบลงไปหมอลำเป็นร้อยเป็นพันจังซี่ สิไปย้านให้หยังแม่อัน
โอ้โห
พระเจ้าก็ได้เนาะเจ้าว่าอีหยัง <coughs> บักห่านี่
<laughs> อยากเข้ากล้องนำ
อัน ถามแม่โลดแม่แม่แต่กี้แม่สิไปบ้านเปื่อยประจำตัวได้มาซอยงานเพิ่นจักเทื่อบ่
มาหน่อย
เพราะว่าหมอลำแถวตะการแถวอำนาจเฮา แถวยโสเฮาสิมาบ้านเปื่อยนี่เพราะว่าเจ้าคุณ นี่เพิ่นเพิ่นเฮ็ดสมาคมหมอลำแล้วเพิ่นสืบสานไว้เพิ่นเพิ่นย้านมันดับ บัดนี้ เขาเจ้าสิมาผู้เฒ่าก็มาผู้เฒ่าจนบ่เคยได้ขึ้นฮ้านจักเทื่อมาแม่ก็จัดให้ขึ้น อยากฟ้อนแม่ก็ให้ฟ้อนแม่ลิตนผู้อื่นมีแต่รังเกียจเขาเจ้าว่าเขาเจ้าเฒ่า ก็เฮาก็รับจากเพิ่นนั่นล่ะเฮาก็สิเฒ่าคือเพิ่นต่อไปอย่าไปรังเกียจแม่บอก แม่ก็เลยให้เพิ่นเพิ่นได้ฟ้อนได้รำให้ได้แสดงออก จากมาเขาเจ้ามีแต่โทรมาหาแม่ บางสองมื้อนี่ก็ยังโทรมา เอ้าคือบ่เห็นไปวันเกิดเพิ่น แม่เพิ่นไปกายภาพบำบัดอยู่โรงพยาบาลโอ้ยไปรักษาเจ้าของอยู่ อันนี้บ่ได้ไปแล้วละบาดนี้ เดือนละเทื่อ เลยวางสิได้ไปอยู่บาดนี้มีงานบุญพระเวทเพิ่นสิได้มาบ่ บุญพระเวท ร้อยเอ็ดนะลูกร้อยเอ็ดเป็นบุญพระเวท มหาสารคามนี่เป็นบุญเขาเอิ้นบุญหยังบุญเบิกบ้านบุญอิหยังนี่ล่ะ อ่าหนองคายนี่บุญ แต่ตั้งแต่กี้หนองคายเป็นอ่า อิหยังล่ะเฮ้ออันเขาเจ้าประกวดหมอลำอันปราบหอ คันปราบหอบ่ได้ประกวดแล้วบัดนี้ก็เลยขึ้นมาเป็นแข่งเรือคือเก่านั่นล่ะนครพนมไหลเรือไฟ อุดรเฮานี่ แม่นหยังล่ะเมืองอุดรเฮานี่อันอัน
นี่เนี่ยเรื่องเนี่ย
ขอนแก่นนั่น งานไหม
กูว่างานทุ่งเท่านั้นแหล้ว
งานงานทุ่งนั่นละงานอัน อันนี้ล่ะแต่ว่ามันมันมีอิหยังเป็นเอกลักษณ์ของอุดรเฮามีอยู่เดะ งานอิหยังก็เนาะ อันนครเอิ้น สกลนครนั่นกกดอกผึ้ง ปราสาทผึ้ง อ่าอุบลเฮานี่แข่งเรือ โอโออันแห่แห่
เทียนมันบ่
แห่เทียน ขอนแก่นนี่ไหม เอ่อ หนองบัวลำภูนั่นแม่นอ่า เจ้าเมืองเพิ่นชื่อว่าจั่งใดก็คือผู้เพิ่นตีไก่น่ะผู้เพิ่นอุ้มกัน
เอ้ยสมเด็จพระนเรศวร
เออ นั่นล่ะแล้วก็ เมืองเลยนั่นดอกฝ้ายบาน เอ่อ เพชรบูรณ์น่ะบักขามหวาน